The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณนิวดีกว่า
มา ได้ได้
คุณนิวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะป้าออสสวัสดีค่ะพี่ป๋อง
สวัสดีครับน้องนิวสายเหนือ
บ่ายนี้จะเป็นประสบการณ์ของคุณนิวเองหรือว่าไปฟังมา
ของนิวค่ะ
ของนิวนะ
อืม
โอเค
ค่ะ
สวัสดีดูจากเรื่องฟังดูแล้วนี่น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง
ใช่ค่ะ
นะมันเกิดอะไรขึ้นเชิญเลยคุณนิว
อืมอืม
อ่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อคืน
ครับ
ฮะ
ค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืน นิวบอกก่อนว่า ตัวนิวเองกับพี่อูอะขับรถส่งของ
ฮะ
แล้วแล้วเมื่อวานน่ะ ทางบริษัทเขาให้นิวอะเอาของจากโคราชวิ่งลงวิ่งขึ้นมาที่อยุธยา
อืม
ฮะ
ค่ะพอเราไปถึงที่อยุธยา เอ่อที่จริงอ่ะเราต้องไปลงตรงนั้นตรงตรงห้องเย็นตรงนั้นทีนี้คิวมันเต็ม
ฮะ
เอ่อทาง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 หัวหน้าเขาก็เลยโทรกลับมาบอกโอเคเปลี่ยนที่ลงละ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงคะเสียงมันก้องนิดนึง
อืม
ฮะ
ฮัลโหลค่ะ
จ้ะ
อืม
ค่ะแล้วทีนี้ก็บอกเอาไปไว้ที่ใหม่ หนองจอกเอาไปไว้ที่ห้องห้องเย็นหนองจอก
อืม
ฮะ
ค่ะทีนี้พี่โอเขาก็ตั้ง จี พี เอส ตั้ง จี พี เอส ไป อ่ามันต้องมันต้องไปทางคลองคลองสิบคลองสิบเอ็ด
อืม
ฮะ
ถ้าไม่สิบเอ็ดก็สิบสองนี่ก็ไม่แน่ใจเพราะตอนนั้นก็คุยคุย
ครับ
ในสายคือจะในเรานิวจะอยู่กันแค่สองคนและมีในสายอีกสองคนก็คือมีพี่โป้งบ้านป่ากับน้องโอ๊คใจเดียว
อืม
ฮะ
นะคะที่อยู่ด้วยกันแล้วก็จะคุยกันไปตลอดทางเนี้ยคุยกันไป จนจนผ่านคลองเอาของอะไรเสร็จแล้วก็ประมาณของลงเสร็จแล้วประมาณเที่ยงคืน ค่ะประมาณเที่ยงคืนกว่านิวก็ต้องออกจากจากห้องเย็นตรงนั้นอ่ะเพื่อที่จะเดินทางกลับสระบุรี
ฮะ
อืม
ครับ
เอ่อพี่โอเขาก็ต้องต้องตั้ง จี พี เอส เพราะเราไม่เคยไม่ชินทางเนาะเราไม่เคยเราไม่เคยไปทางนั้น
ฮะ
เอ่อ จี พี เอส มันก็จะเด้งขึ้นให้เรากลับทางเดิม ว่าเขาจะบอกว่าช้าช้าไปยี่สิบนาทีสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่ถ้าไปอีกเส้นทางหนึ่งก็จะเร็วไปยี่สิบนาที
อืม
อ่ะทีนี้พี่โอเขาก็บอกว่าโอเค เหนื่อยเราไปทางนี้ดีกว่าเนาะเปิดแมปใหม่
อืม
ฮะ
ค่ะ แล้วไปถึงสี่แยกตรงนั้นมันจะมีโรงพักนิวก็ไม่แน่ใจว่ามันตรงไหนตรงนั้นมันมันดึกแล้วถ้าถ้าเลี้ยวขวาไปอ่ะจะผ่านหน้าโรงพักมันจะไปทางคลอง
อืม
คลองสิบสิบสี่
ฮะ
ถ้านิวจำไม่ผิดมันจะไปทะลุลำลูกกา
ฮะ
จะไปทางหนองหนองจอกเอ่อดอนเอ่อเมืองทอง
อืมอืม อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ก็ขับไปเรื่อยๆจนจนผ่านไปได้สักพัก ทีนี้ก็ด้วยความที่เรา กลัวพี่โอเขาหลับเนาะนิวก็ชวนคุยนู่นคุยนี่แล้วก็ไป แบบปากนิวก็ไม่ค่อยดีนิดนึงเพราะผ่านผ่านวัด
อืม ๆ ครับ
ผ่านวัดแล้วพอดีนิวเห็นหมามันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิวก็ ทะลึ่งนิดนึงก็แบบหมานี่ก็ได้เนาะ ทำไมทำไมไม่ไปทำอะไรกันที่ลับตาหน่อยไม่อายคนเขาหรือไงเนี่ย
อา
อ่าในวัดก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็
อืม
เอ่อผ่านไปอีกสักพักนึงอ่ะ ไปเจออีกวัดหนึ่งวัดเนี้ยจะมีครุฑ
ครับ
อา
ครุฑใหญ่มากสีแดงๆ แล้วแล้ว เอ่อนิวก็เลยทักบอกอุ้ยครุฑนี่หล่อจังเลยถ้าเป็นคนน่าจะงานดีมากเลยนะนี่ปากเสีย
อา
ด้วยความปากเสียของหนู พอถึงเส้นนั้นปุ๊บอก น้องโอ๊คที่อยู่ในสายน้องโอ๊คทักขึ้นมาพี่นิวตอนนี้พี่นิวอยู่ไหนกำลังเข้าเส้นเมืองทองถ้าพี่นิวจำไม่ผิดหนองจอกเมืองทองอะไรเงี้ย
อืม
ฮะ
พี่นิวรีบออกมาให้ไวที่สุด
อืม
รีบออกมาให้ไวที่สุด คือความเข้าใจความความเข้าใจของนิวคือคิดว่าน้องเขาเป็นห่วงเรื่องแบบทางมันเปลี่ยว
อา
อืมๆ
มันเปลี่ยวมากทั้งเปลี่ยวทั้งมืด
อืม
แล้วเราก็เข้าใจว่าน้องเขาคงห่วงเราเรื่องโจรเรื่องแบบกลัวคนมาปล้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็เลยคุยกับพี่โอพี่โอมแกนี่นะชอบพาเปิดแมตช์ใหม่เห็นไหม
อืม
ถ้าไม่เจอคนก็เจอผีละงานเนี้ย
อา
ครับ
หนูว่าอย่างนี้ ทีนี้ก็ขับไปเรื่อยๆจนเจอจนเจอคลองที่มันมีลักษณะคลองอ่ะจะเป็นถนน
อืม
ถนนสองเส้นขนาบคลองไว้แล้วคลองอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
นิวจะวิ่ง <coughs> พี่โอจะวิ่งตาม จี พี เอส ก็คือวิ่งด้านซ้าย นิวทักเลยนิวบอกพี่โอนิวอยากออกถนนเส้นนี้มากนิวรู้สึกไม่ดีเลยนิวรู้สึกไม่โอเค
อืม ๆ
อา
นิวรู้สึกไม่โอเคแล้วพี่โอบอก เออรู้แล้ว เดี๋ยวพี่จะตัดเข้าข้ามสะพานข้างหน้าน่ะเปิดแมทใหม่อีกแล้วค่ะ
อืม
อืม
พี่โอเปิดแมทใหม่อีกแล้ว ตกไปเลี้ยวข้ามสะพานไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
พี่โอบอกว่าถนนเส้นเนี้ยมันมืดเนาะไม่ค่อยมีไฟไม่มีไฟกิ่งตามทางอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่อีกแต่อีกเส้นหนึ่งฝั่งนู้นอ่ะมีสว่าง สว่างสวยมาก โอเคนิวก็ ข้ามไปฝั่งนู้น ก็นั่งข้ามไปก็ขับไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ย เอ่อคลองอ่ะเขาจะทำเขาจะทำเหมือนกระเพงขึ้นมาระดับเอว
อืม
ฮะ
ค่ะ นิวก็นั่งมองซ้ายมองขวาก็คุยกันสเพเหระไปเรื่อยๆจนนิวเหลือบไปเห็น มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น
อืม
นั่งอยู่ตรงนั้นเขาไม่นั่งต่อเขาโยกตัวแล้วขยับห้อยขา
ครับ
เหมือนเขา เหมือนเขาเล่นเหมือนเหมือนเขาแกว่งขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
นิวก็มองนิวก็มอง
อืม
ก็คือดูเวลาแล้วจะตีหนึ่งแล้ว
อืม
มันจะตีหนึ่งแล้ว
อืม
คงคงไม่มีอะไรหรอกมั้งเพราะแถวเนี้ยมีแต่หมู่บ้านมีแต่
ฮะ
ลักษณะ
บ้านคนก็คงจะเป็นชาวบ้านมานั่ง
ลักษณะเขาเป็น ลักษณะเขาเป็นยังไง
มานั่งตกปลา
อะฮะ ลักษณะเขาแต่งตัว
เขานั่งก้มหน้าแล้วหัน
ครับ
ลักษณะใส่ชุดสีดำ
อืม
อืม
เป็นผู้หญิงร่างเล็กๆนิวไม่เห็นหน้าเขานะ
ครับ
นิวไม่เห็นหน้า เขานั่งเอาขาพาดแล้วหันหน้าเหมือนเหมือนคนที่นั่งนั่งมองมองในน้ำอะค่ะ
อืม
อา
ครับ
แล้วก้มหน้าลงแล้วก็โยกตัวไปมาหนูก็มองจนมองมองเสร็จนิวเห็นว่า เป็นคนแหละเพราะว่าแถวเนี้ย มีแต่บ้าน
อืม
มีแต่บ้านคน นิวก็ขับรถไม่ได้สนใจเลยแต่พี่โอเขาอะเงียบตลอดทาง
อืม
อา
โป๊กโป๊กที่อยู่ในสายก็เงียบ นิวก็ถามเป็นไรกันเนี่ยเงียบกันหมดเลย จนไปอีกสักพักหนึ่ง หางตานิวเห็นอีก คนเดิม
อืม
นั่งลักษณะเดิม
ในขณะที่รถ
ครับ
รถ รถวิ่งไปเรื่อย ๆ เนี่ยนะ
ใช่ค่ะวิ่งไปเรื่อยๆ
เออ
เริ่มรู้สึกไม่ดีละ
เออ
อืม
ไปเจอป้าย เออเขาหาเสียงก็ตกใจนิวก็ยังว่าอืม นึกว่าผีที่ไหนมายืนอยู่ตรงนี้
ครับ
เออเดี๋ยวถ้าเป็นผีแล้วจะสาปส่งให้ดูอืมว่าอย่างนี้
อา
ไปไปอีกสักพัก เจออีกอันนี้รอบที่สามแล้วนะคะ
อา
อืม
รอบที่สามแล้วมีเจออีกคนเดิม ที่นิวมารู้ตัวว่า นิวเดินวิ่งเอ่อขับรถวนซ้ำที่เก่าคือรอบที่สี่
อ้าว
อืม สี่ รอบอืม
รอบที่สองอ่ะรอบที่สองอ่ะนิว นิวนิวไม่มั่นใจป๋าพี่ป๋อง
ครับ
นิวมองเขาจนสุดลูกตาเลยจนแบบเอาหน้าแนบกับกระจกประตูแบบ จนสุดลูกตาเลยจริงๆ
อืม
เออ เดี๋ยว
รอบที่สาม
ครับ
นิวหันนิวเห็นแล้วนิวคือตั้งใจดูแล้วว่าดูซิมันจะนั่งอีกไหมแต่เห็นแล้วว่าเขานั่งแล้วนิวจะหันไปมองแต่พี่โอคว้าแขนนิวไว้
เออ
อืม
ไม่ต้องมองละเอาหน้ามุดลงไปเลย
ครับ
นิว นิวเย็นสันหลัง นิวเย็นสันหลังเกร็งมาหาหน้าท้องด้วยความกลัว
อืม ครับ
นิวร้องไห้เลย
อืม
จนรอบที่สี่ นิวคุยกับโอ๊กโอ๊กพี่นิวรู้สึกว่าพี่นิววนอยู่ที่เดิม
อืม
อืม
ศาลาเดิม
อืม
ที่เดิมจุดเดิมทุกอย่างเดิมๆหมด
อ้าว แล้วพี่โอพี่พี่โอรู้ตัวไหม?
ทั้งๆที่นิว ขับ เขารู้ค่ะเขาก็เห็นเหมือนที่นิวเห็นแต่พี่โอเห็นอีกแบบหนึ่งคือไม่ได้นั่งอยู่ฝั่งนู้นพี่โอ
อืม
เออๆ
เขาเห็นนั่งอยู่ในศาลา
ครับ
แล้วโยกตัวกดนั่งกดเข่าโยกตัวแล้วก้มหน้าอยู่
อ๋อ
จนบอกพี่โอทำยังไงก็ได้ให้หนูหลุดออกจากนี้
อืม
พยายามหาทางออกอยู่
เออ
ใจเย็นนะ นิวนิวมั่นใจเต็มร้อยพี่โอก็มั่นใจเต็มร้อยคือเราไม่ได้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหรือไม่ได้แยกออกตรงไหนเลย
อืม ครับ
อ๋อ
วิ่งตรงมาตลอดแต่ทำไมที่ที่นิวที่นิวจำได้คือเมื่อกี้นิวบอกว่านิวเห็นป้ายหาเสียงใช่ไหมคะ
อืม
เออ ๆ
อ่าป้ายหาเสียงแล้วจะมีศาลาที่พี่โอเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่
ครับ
นิวผ่านตรงนั้นอยู่ประมาณสามรอบสี่รอบประมาณเกือบสองชั่วโมงนิวผ่านอยู่
อืม
คือ
จุดนั้น
ไม่ได้วิ่ง ไม่ได้เลี้ยว ว่างั้นเถอะ แต่วิ่งตรงๆ
ไม่ค่ะค่ะไม่ได้เลี้ยว
เนี่ยแต่ทางมันดันซ้ำวนกลับ วนกลับเป็นทางตรง
อืม ๆ
ใช่ค่ะ
เออ ๆ
ใช่ค่ะ
เออ
จนจนจนนิว คือไม่ไหวแล้วพี่โอนิวร้องไห้นะ
อืม
แต่แต่ตอนที่นิวขออ่ะนิวร้องแล้ว
ครับ
อ้อ
จนน้องโอ๊คที่อยู่ในสายพี่นิวร้องทำไมไม่ต้องร้อง
อืม
ใจเย็นๆตั้งสติพี่ตั้งสติพี่โอเงียบคือเงียบตลอดทางพี่โอเงียบไม่พูดอะไรเลย
อืม
อืม
พี่โอบอกพี่จะไม่คุยตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันข้างนอก นิวก็เลยเอ่อนิวก็เลยนึกถึงพระพุทธคุณที่พี่โอเขาเพิ่งได้มาเป็นของเป็นเป็นพระประจำจังหวัดสระบุรี
อือ ๆ
อา
แล้วนิวมีแม่พลายแม่พลายเนื้อหอมที่อาจารย์พัดให้มากับหุ่นพยนต์
อา
อืม
นิวตั้งจิตอธิษฐานแม่ช่วยหนูหน่อยนะให้หนูหลุดออกตรงนี้หน่อยหนูไม่ไหวแล้ว
ครับ
หนูไม่ไหวแล้ว ไม่ถึงสิบนาทีพี่โอทะลุข้ามสะพานข้ามสะพานไปก็หลุดจากตรงนั้นเลยค่ะ
อืม
อ๋อ
พี่โอพอพอหลุดขึ้นขึ้นถนนเส้นหลักแล้วอ่ะ
อ้อ ครับ
ที่เราจะต้องต้องเข้าเข้ากรุงเทพหรือว่าไปสระบุรีเงี้ยนะคะ
อืม ๆ
ครับ
ครับ
พี่โอบอกว่าถามนิวว่า น้องเจออะไรน้องเล่ามาก่อน
เออ
นิวบอกว่านิวเห็นผู้หญิง
อืม
แต่ตอนแรกนิวไม่ได้บอกว่าเห็นผู้หญิงนิวเห็นคนนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะเขานั่งเขย่าตัวอยู่นั่งโยกตัว
อืม
นิวก็เล่าไปด้วยร้องไห้ไปด้วย
อืม
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนิวเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำใช่ไหมใช่เมื่อกี้ ที่พี่คว้าแขนหนูไว้อะเขานั่งอยู่ตรงศาลา
อืม
อืม
พี่กลัวว่าพี่กลัวว่าน้องจะหันไปแล้วเห็นกลัวนิวช็อกไง
อืม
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 พี่โอบอกว่าก่อนที่เราจะข้ามสะพานน้องเห็นไหมซ้ายมือจะมีบ้านหลังหนึ่ง
อืม
เออมีบ้านหลังหนึ่ง พี่โอข้ามสะพานเสร็จบ้านหลังนั้นย้ายจากฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อ
อืม ครับ
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเราเข้าเราเข้าเหมือนสมมติว่าเราเข้าประตูไปอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มัน
อืม
อืม
ไม่ได้มันไม่ใช่ทางออกมันก็ยังกลับไปที่เดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
ความรู้สึกนึงเหมือนเหมือนเหมือนเขาไม่อยากให้เราหลุดออกจากตรงนั้น
อืม
คุณนิวคิดว่าเป็นเพราะอะไรอะ
ให้เรา แต่เนี่ยคงเป็นเพราะปากนิวแหละค่ะ
อืม
ครุฑเหรอ
คงเป็นเพราะปากนิวเพราะ
หรือหมากับในวัด อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะน่าน่าจะเป็นวัด เป็นวัดเพราะแถวนั้นวัดเยอะ
อืม
ที่เขา
อืม
เขาจะสร้างพระพุทธรูปใหญ่ๆเป็นหุ่น วรรณคดีอย่างเช่นครุฑอะไรพวกนี้แล้วนิวก็บอก
อืม
ประมาณว่าไปลบหลู่เขาแล้วก็ไป
อืม
ไปว่าให้เขาเหมือนว่าถ้าเป็นผีน่าจะสาปส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม อืม แปลก ๆ
กลับแล้วเมื่อคืน นิวพยายามโทรหาพี่เอ๋
ครับ
พี่เอ๋ชบาแก้วพี่ไมลี่เพราะนิวอึดอัดมากนิวอยากระบายมาก
อืม
นิวโทรหาใครคือเขาหลับกันหมดแล้วพี่นิวมาถึงสระบุรีตีสามอ่ะ
อา
ครับ
เพราะเฉพาะที่นิวกับพี่โอไปวนอยู่ตรงนั้นก็เกือบชั่วโมงกว่าแล้วอะ
ครับ
อืม
เออ เออ แปลก ๆ น่าน่าจะ
เออเออ
ตอน
เป็นเส้นเส้นลำลูกกา
เออ
ค่ะ
ครับใช่
ค่ะ
ฮะ
นิวตอนนี้นิวไม่สบายผมนิวร่วงนิว
เส้นนั้นแหละเส้นนั้นแหละ
อืมฮะ
รู้เลยคือคือตอนนี้นิวจับไข้จับไข้อยู่ค่ะ
เหรอ?
ที่บอกว่าจับไข้หัวโกรนนะนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ผมร่วงด้วยเหรอ?
ค่ะผมมันจะร่วงหลุดออกมากระจุกแล้วข้างหน้ามันจะ
โอ้
อันนี้หน่อยหนึ่ง เป็นไข้มีไข้ด้วยค่ะ
อืม
อ้อ
ครับ
โอ้ แย่เลย แล้วนี่กำลังเดินทาง
ค่ะ
ไป ตอนนี้เอาของลงอะไรเสร็จแล้ว กำลังมุ่งหน้าไป ไป ไปทางไหนครับพี่นิว?
อ่านิวเพิ่งมาจากโรงงานตอนเนี้ยเข้าเข้าที่พักคือที่โรงงานเขา เช่าห้องให้เราอยู่ก็ย้ายย้ายกันมาตอนนี้กำลังจะเข้าเข้าห้องพักอะค่ะ
ครับ อ้อ
อืม
โอ้
ครับ
อ้าว ให้หายไว ๆ นี่เรื่องสด ๆ เมื่อคืนเลย
อืม
นะ
ใช่ค่ะ
ครับ ๆ อ้าว โอเค ๆ ขอให้หายไว ๆ นะนิวนะ
นะหายไวๆนะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากน้องนิว
สวัสดีครับ
ค่ะพี่ป๋องสวัสดีค่ะพี่ป๋องป้าออสค่ะ
เออ ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ